คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะแฮงแมนค่ะ ใบที่สองค่ะ หกดาบค่ะ ใบที่สามค่ะ เด็กถือดาบค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะจะมีเรื่องให้กุ้มใจวิตกกังวลนะคะปวดหัวปวดศีรษะนอนไม่หลับนะคะหรือว่าเอามีโอกาสเป็นไมเกรนได้ในช่วงเวลานี้นะคะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะมีทำให้คุณไม่สบายใจกังวลใจได้ในช่วงเวลานี้ค่ะ จะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ อย่าเอาตัวไปยุ่งกับปัญหานะคะเพราะปัญหามันจะลุกลามนะคะทำให้คุณต้องเดือดร้อนซะเองนะคะรับฟังได้ค่ะแต่ว่าต้องปล่อยวางนะคะ คุณจะมีคนนะคะที่เอาคุณไปนินทาว่าร้ายนะคะเอาคุณไปพูดลับหลังนะคะ ทำให้คุณเสียหายได้นะคะแต่ก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็เข้าสู่ตัวของเขาเองค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ